โอเคค่ะ ก็จากคลิปที่เรา unboxing อัลบั้มไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนสอบถามเราเข้ามาเรื่อยๆเลยเนาะว่าเราซื้อจากเว็บไหน หักบัตรเท่าไหร่ แล้วก็เสียภาษีเท่าไหร่นะคะ เพราะงั้นวันนี้ก็จะมาเรียกว่าเล่าประสบการณ์กึ่งๆ อาจจะสอนวิธีการกดแต่ละเว็บให้นะคะ ขอย้ำตรงนี้ก่อนนะคะว่าเว็บที่เราจะเล่าให้ฟังหรือว่าอาจจะสอนกด เป็นเว็บที่เราเคยซื้อเท่านั้นนะคะ ไม่เอาเว็บที่ มีและสามารถซื้อได้ เอาเป็นเว็บที่เราเคยกดจริงๆ แล้วเรามีประสบการณ์จริงๆ กับเว็บนั้นๆนะคะ เพราะงั้นมันจะมี 3 เว็บที่วันนี้เราจะมา เล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นเว็บ Aladin นะคะ ที่โชว์อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเว็บ Synnara ก็คือเว็บนี้ แล้วก็จะเป็นเว็บ Gmarket นะคะ ซึ่ง ยกทุกเว็บยกเว้นเว็บ Gmarket จะเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดนะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟัง เริ่มจากเว็บ Aladin ก่อน เว็บ Aladin เนี่ยเราสั่งออเดอร์ไปทั้งหมด 2 ครั้ง เริ่มจาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้เนาะ หน้านี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราสั่งไปทั้งหมดนะคะ เริ่มจากวันที่ 26 เดือน 9 ก่อน ก็จะเป็นออเดอร์6อัลบั้มที่เรารีวิวไว้ใน คลิปแรกของ Channel เลยนะคะ ก็ตัดบัตรไปทั้งหมด เดี๋ยวขอเช็คจาก Message สักครู่หนึ่งนะคะ6 อัลบั้ม นี่นะคะ มีเขียนไว้ตรงนี้เนาะ 6 อัลบั้ม 148,700 วอน รวมส่ง มาไทยนะคะ ตัดไปทั้งหมด 3,940.74 ก็จะบอกว่า rate แต่ละวันไม่เท่ากัน อันนี้ต้องไปเช็คดู แต่ว่าเราก็เช็คไม่เป็นเหมือนกัน เพราะงั้นส่วนใหญ่จะเอาราคาวอนหารด้วย 35 อันนี้ทุกครั้งที่เราแบบคิดราคานะ แต่ว่าแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน บางทีอาจจะหักเยอะกว่า บางทีอาจจะหักน้อยกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ rate ธนาคารของแต่ละวัน ต่อมาคือวันที่ 22 เดือน 10 อันนี้เป็นคีโนะละ คีโนะที่เราunboxing ไปล่าสุดนะคะ ก็จะเป็น2 อัลบั้ม 56,600 วอนนะคะ อันนี้หักไป 1,430.42 รวมส่งนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น 2 ออเดอร์ที่เรา ซื้อไปเนาะ เราจะพูดถึงออเดอร์แรกก่อน ก็คือจะเป็นออเดอร์ 6 อัลบั้มอันนี้เนาะ ออเดอร์ 6 อัลบั้มอันนี้เสียภาษีเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าเรา สั่งจาก Aladin เนี่ย เขาจะส่งมาไทยด้วย DHL เราไม่แน่ใจนะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงอย่างที่เราบอก ภาษีเนี่ยเราเสียเอาง่ายๆเราเสียให้ DHL ทั้งหมด 900 กว่าบาท ประมาณ 960 970 ประมาณนี้นะคะ แต่คืออันนี้โน้ตไว้ก่อนนะคะว่า ภาษีจริงๆที่กรมศุลกากรตีมาเนี่ยคือ 700 กว่าบาท อันนี้จำเลขแน่นอนไม่ได้ใบหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ ประมาณ 700 กว่าบาท เพราะว่าใบเสร็จที่ DHL ให้มาหลังจากที่เราจ่ายเงินไปเนี่ย มันมีทั้งหมด 2 ใบ หน้าแรกเป็นใบเสร็จของ DHL หน้าหลังจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือน feel แบบหลักฐานว่ากรมศุลกากรเนี่ย ตีภาษีมาเท่าไหร่ ซึ่งใบของกงสุลเนี่ยเขาตีมาทั้งหมด 700 กว่าบาท แต่ว่า DHL เรียกเก็บเราทั้งหมด 900 กว่าบาท ตอนแรกเราก็งง เพราะตอนแรกเราไม่ได้รู้รายละเอียดไงว่าเขาตีภาษีมาเท่าไหร่ เรามารู้ตอนที่เขาให้ใบเสร็จเราแล้วให้ของเรามาแล้ว ก็เลยได้มาดูว่ามันมีค่าอะไรสักอย่าง100กว่าบาท200กว่าบาทนี่แหละที่เขาเก็บเราเพิ่ม เราก็เลยไปหาข้อมูลมา อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดใครรู้คำตอบที่แน่นอนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าค่าเบิกของ เหมือนว่าคือถ้าปกติสั่ง EMS เนี่ย ถ้าต้องจ่ายภาษีเขาจะเอาใบเขียวมาไว้ให้ที่บ้าน แล้วก็ให้เราเอาใบเขียวเนี่ยไปจ่ายภาษี แล้วเราก็รับของที่นั่น แต่ DHL เขาเบิกของมาให้ เลย แล้วเขาก็เรียกเก็บภาษีเราพร้อมกับค่าเบิกของ อันนี้คือที่ไปอ่านมานะคะ ไม่แน่ใจจริงๆนะ โน้ตไว้ว่าไม่แน่ใจกับข้อมูลส่วนนี้ สรุปรวมทั้งหมดที่เราจ่ายไปให้ออเดอร์ 6 อัลบั้มนี้นะคะ6อัลบั้ม 3,900 กว่าบาท ก็ตีไป 4,000 แล้วกัน 4,000 บวกกับภาษีบวกค่าบริการอีกประมาณ 1,000 5,000 โอเค 6 อัลบั้มนี้ 5,000 ออเดอร์นี้ 5,000 ต่อมาเป็นส่วนของคิโนะที่เราสั่งมา 56,600 วอนนะคะหักจากบัตร 1,430 ถ้าจำไม่ผิด จากเมื่อกี้ที่พูดไป เราก็ทำใจไว้แล้วว่าอาจจะโดนภาษี แต่ปรากฏว่าอันเนี้ยไม่โดน โอเค ก็สรุปจากเว็บ Aladin ก็คือว่าเว็บ Aladin เนี่ยจะส่งด้วย DHL นะคะ ถ้าเกิดส่งตรงมาที่บ้านเนาะ สมมติ ส่งของวันที่1เนี้ยค่ะ เริ่มส่งออกจากร้านเลยนะ เริ่มส่งออกจากร้านวันที่ 1 วันที่ 2 ก็ถึงไทยแล้วค่ะ ถึงหน้าบ้านแล้ว ถ้ามีเสียภาษีแล้วเสียเลย ภายในเย็นวันนั้นก็ได้แล้วค่ะ ถือว่าเร็วมาก เราก็เลยสั่ง Aladin รอบที่ 2 โดยการสั่งคิโนะเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเร็ว แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Aladin คือ ตอนที่เราสั่งออเดอร์แรกเนี่ยค่ะ 6 อัลบั้มใช่ไหม ยอดที่เราซื้อมันสามารถสะสมเป็นแต้มได้ แต่เราไม่รู้ว่าสัดส่วนแต้มเนี่ยเท่าไหร่ ซื้อปุ๊บมันได้แต้ม แต้มเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นส่วนลด ตอนนั้นที่เราซื้อคิโนะก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ส่วนลดไป มันไม่ลดไม่เยอะอะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นส่วนลดเนาะ ใครที่ คิดว่าจะสั่งจำนวนเยอะๆอะไรเงี้ย สั่งเว็บ Aladin ก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ เขาส่งของเร็ว แล้วก็สามารถเอาแต้มสะสม ไปลดให้กับออเดอร์ครั้งต่อไปได้ อันนี้ก็คือเว็บ Synnara ที่เราเคยได้ยินกันมาเนาะ เว็บ Synnara เรา เอาจริงๆเราไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยแนะนำแต่คือเราไม่ค่อยสันทัดกับเว็บนี้เท่าไหร่เพราะเคยกดไปครั้งเดียว แต่ก็ไม่ได้กดยากนะคะ ตอนนั้นเรากดเว็บ Synnara เพราะว่าเราจะลุ้น โพลารอยด์ของน้องแฮชานนะคะ จะซื้อไปแค่2ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก ก็ลองกดดู เราโดนหักบัตรจากเว็บ Synnara ไปทั้งหมด เว็บ Synnara หัก 1,771.38 อันนี้แบบเลขเป๊ะๆเลยนะ เอ๊ะทำไมหักเยอะจัง อ๋อ รู้แล้ว เข้าใจแล้วว่าทำไมโดนภาษี ไม่แปลกใจละ มัน 1,700 ไง จำผิด จำทำไมตอนนั้นจำ 1,400 1,400 กว่าบาทวะ 1,700 นี่หว่า โดนภาษีถูกแล้วนะคะ ทุกคนขอโทษด้วยที่ทำให้สับสน 1,771.38 เราโดนภาษีไปทั้งหมดประมาณ 230 อันนี้คือเลขที่จำได้นะคะSynnara ถ้าส่งตรงถึงไทยจะส่งด้วย FedEx นะคะ เร็วเหมือนกัน ส่งมา พร้อมกับเว็บ Aladin เลย เว็บนี้ค่อนข้างกดง่ายค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ อันนี้เราเคยสั่งแค่ครั้งเดียวไง เราเลยไม่แน่ใจว่าเขามีสะสมแต้มอะไรหรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเว็บสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้เนาะ ก็คือเว็บ Gmarket นั่นเอง เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยกดเว็บนี้ เป็นเว็บที่กดง่ายที่สุดแล้วในบรรดาทุกเว็บที่พูดมาในวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถเลือก currency ให้กลายเป็นเลขไทยได้ เพราะว่า เราจะได้ประมาณถูกว่าจะต้องจ่ายเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ออเดอร์ของเรา เราสั่งไปทั้งหมด 6 อัลบั้ม นะคะ quantity 6 เนาะที่เขียนตรงนี้ เป็นเงินทั้งหมด 129,760 วอนนะคะ ซึ่งหักจากบัตรเราไปทั้งหมด 3,739.79 คือของเว็บ Gmarket กับเว็บ Synnara เนี่ย ถ้าเราเขาเรียกว่าไง เราจ่ายด้วยบัตร เดบิต หรือบัตรเครดิตที่ไม่ใช่แบบว่า issue ในเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะให้จ่ายเป็น PayPal ซึ่งมันสะดวกค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราได้สั่ง Aladin แล้วเนี่ย Aladin เขาไม่มี PayPal ให้เราจ่าย แต่ว่าเราสามารถ จ่ายผ่านบัตรโดยตรงได้เลย เว็บ Aladin เขาจะหักตาม rate ของธนาคาร แต่ว่าถ้าเป็น PayPal เนี่ย เขาจะหักตาม rate PayPal เราสามารถเช็คได้ ใครเคยจ่ายผ่าน PayPal จะเข้าใจนะคะว่าพอเรากดจ่ายเงินเนี่ย มันจะเข้าไปหน้า PayPal ของเรา แล้วมันก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่ แล้วเขาจะหักเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ซึ่งจะบอกว่า rate PayPal อะแพงกว่า rate ธนาคาร อย่าง Synnara อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีทางเลือก เพราะว่าเขาไม่มีให้หักบัตรตรง หรือมีอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราตอนนั้นเราหักจาก PayPal เราสั่ง Aladin จ่ายไปประมาณไม่ถึง 1,500 แต่ว่าพอมาจ่าย Synnara ต่อให้มันห่างกันไม่กี่พันวอน แต่ว่ากลายเป็นว่ามันโดดไป 1,700 ทั้งที่ก็ ราคาอัลบั้มเท่ากัน สั่ง2อัลบั้มเหมือนกัน เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆถ้าใครเน้นสะดวกจ่าย PayPal แน่นอนสะดวกมาก คลิกเดียวก็ตัดบัตรเลยง่าย กลับมาที่ Gmarket Gmarket เนี่ย อย่างที่หลายๆคนรู้เนาะเขาเป็น feel แบบว่า shopping mall ที่มาตั้งแผงให้ร้านค้ายิบย่อยเนี่ยมาขายของได้ เพราะงั้นอย่างที่เห็นว่ามันจะมีคำว่า Synnara ตรงนี้ เราซื้อ อัลบั้ม Synnara ผ่าน Gmarket process ของเขาก็จะคือว่า Synnara จะส่งของไปให้ Gmarket ก่อน แล้ว Gmarket ถึงจะแพ็คของอีกทีหนึ่งแล้วส่งให้เรา โดยที่ Gmarket เนี่ยจะส่งโดย วิธี EMS ถ้าไม่เสียภาษีเนี่ยเขามาส่งให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าต้องเสียภาษีเนี่ยเราจะต้องไปเสียภาษีเองที่ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็รับของมาเอง เขาจะไม่มีการแบบว่ามาส่งหน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินให้เขา เหมือนกับ DHL หรือ FedEx เนาะ ซึ่งของ Gmarket เนี่ย ส่งค่อนข้างช้าค่ะ มันไม่ได้ช้ามากนะ คือมันภายใน 7 วันแหละตามสากลของเขาอะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราสั่ง Aladin กับ Synnara มา มันส่งเอกชนมาวันเดียวมันถึงไง เราเลยค่อนข้างแบบ กลายเป็นว่า ติดนิสัยใจร้อนอยากได้อัลบั้มเร็วๆ อันนี้คือใช้เวลาประมาณ 4-5 วันนะคะ กว่าจะมาถึงไทย ซึ่งถามว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไหม เราว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่รีบเอาของ แล้วก็กดง่าย เชื่อเลย Gmarket เนี่ยกดง่ายที่สุดละ ใครอยากสั่งเองสั่งได้เลย คราวนี้เราจะมาสอนกดใดๆนะคะ ทุกอย่างในเว็บ Aladin ด้วยความที่ว่าเรากดมาแล้ว2รอบ เราเลยค่อนข้างจะเข้าใจวิธีการกดเว็บนี้มากกว่าเว็บอื่น แน่นอนว่าเว็บ Gmarket เนี่ยมันกดง่ายที่สุด มันมีภาษาอังกฤษ เราเชื่อว่าทุกคนกดได้ เราไม่จำเป็นต้องสอนก็ได้แหละเนาะ แล้วก็เว็บ Synnara อย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักกันในหมู่แฟนคลับอย่างพวกเราเนาะ เพราะงั้นสามารถ search ดูในเน็ตได้เลยวิธีการกดเว็บ Synnara เราเชื่อว่าเว็บ Aladin หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาแบบว่าเข้ามาติ่งใหม่ๆ อย่างเราก็เพิ่งเคยได้ยินจากที่ว่ามันมีอีเวนต์โพลารอยด์โดยองที่จะต้องกดจากเว็บนี้ เราก็เลยศึกษาวิธีการกดก่อนที่จะเริ่มกดจริงๆเราขอพูดมานิดนึงว่าเราใช้เว็บเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome นะคะ แล้วซึ่งเรามีเหตุผลนะ ด้วยความที่ว่า เราใช้ MacBook เนาะเนี่ยอย่างที่เห็น มันที่จริงมันมีเว็บเบราว์เซอร์เป็น Safari ให้อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรากดเว็บที่มันมีแต่ภาษาเกาหลี ซึ่งเราไม่เข้าใจภาษาเกาหลีอยู่แล้ว ก็เลยมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหม มันจะมีสามารถให้เปลี่ยนหน้าเว็บให้กลายเป็นภาษาอังกฤษได้ แต่อันเนี้ยจะยังไม่เห็นหรอก แต่ว่ามันจะมีประโยชน์ทีหลัง อัลบั้ม part 2เนาะกำลังจะมา เราก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้หลายๆคน แต่ว่าด้วยความที่ว่าณเวลาที่อัดอยู่เนี่ยมันยังไม่มีอัลบั้ม part 2มานะคะ แต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่า Season Greeting ที่ตอนนี้มีหลายเว็บให้เปิดให้กด รวมถึงเว็บ Aladin ด้วย เราจะมากดให้ดู แต่ว่าเราสั่งไปก่อนหน้านี้แล้วกับร้านพรีเนาะ เพราะงั้นเราจะเรียกว่าเราจะมาทำ process ให้ดูแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ซื้อจริงๆให้ดูนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าพอไปถึงหน้าจ่ายเงินแล้วทุกคนจะทำได้ เริ่มจากตรงไหนดี เริ่มจากสมัครสมาชิกดีกว่าเนาะ เพราะว่าหลายคนที่รู้จักเว็บ และไม่ค่อยอยากจะกดเว็บ Aladin เนี่ย เพราะว่าเว็บ Aladin ค่อนข้างจะกดยากจากการสมัครสมาชิก ไม่ได้กดยากที่วิธีการกดซื้อสินค้า แต่มันยากที่สมัครสมาชิกนะคะ เริ่มที่อ่ะตรงนี้เมนูข้างหน้าเมนูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราพออ่านเกาหลีออกเป็นคำแต่ว่าไม่รู้ความหมายมันหรอก เราเข้าใจว่าตรงนี้คือคำว่า login เรากด login ไป เรา save password เราไว้หมดแล้ว แต่ว่าเราจะสมัครใหม่ ก็เป็นตรงนี้นะคะ กดที่ตรงนี้นะ นี่ข้างล่างตรงนี้ หรือว่าจะเชื่อมกับ Gmail ก็ได้ แต่ว่าเราพูดตามตรงว่าเราว่าเราเคยลองทำแล้ว แต่ว่ามันไม่สำเร็จด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เพราะงั้นเราจะกดเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เรามาดูที่ตรงนี้ Resident Abroad ก็คือสำหรับต่างชาติเนาะ เราก็ใส่ชื่อ ใส่ ID ใส่อีเมล password confirm password date of birth gender ใส่ให้หมดเลยนะคะ เท่าที่มันมีให้ใส่ อย่างตรงนี้เราไม่จำเป็นจะต้อง translate ก็ได้ เพราะว่าเขามีภาษาอังกฤษมาให้ดูเลยว่า ID เขากำหนดที่ตัวอักษรกี่ตัว แล้วก็ต้องมีตัวแบบไหนบ้าง password แบบไหนแบบไหน ตรงนี้ก็สามารถได้เลย เดี๋ยวเราลองกรอกไปก่อน ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะสำหรับวันเกิดเรา ใช่ค่ะ เราเกิดวันเดียวกับน้องมาร์กเองค่ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ optional นะคะ คือเป็นที่อยู่ เราสามารถใส่ทีหลังได้ ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เพราะงั้นเราสามารถติ๊กตรงนี้ได้ I will enter the additional information later ก็คือใส่ทีหลังได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง agree all ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากการที่ว่าพอ agree all จากหลาย ๆ ครั้งที่สมัครสมาชิกก็คือมันจะมีอีเมลส่งมาเยอะมาก มันทำให้กล่องอีเมลเรารกนะคะ เราสามารถ agree ได้จากตรงนี้ที่มันเขียนว่า require อันนี้เขาเขียนเอานี้เขาพิมพ์ผิดนะคะ ตัว A ต้องเป็นตัว Q อันนี้เขาพิมพ์ผิดก็คงรีบ อันไหนที่เขียนว่า require ก็คือว่าจำเป็นจะต้อง agree to อันนั้น ก็แค่ 3 อันนี้ก็พอ แล้วเราก็กด create account โอเค อันนี้ก็คือน่าจะสำเร็จแล้วหรือเปล่า โอเค อันนี้คือสำเร็จแล้วนะคะ โอเค มาเริ่ม ก็สำเร็จแล้วเสร็จแล้ว เรางงมากว่าทำไมคนถึงคิดว่าสมัครสมาชิกมันยาก แค่นี้เองอะ <laughs> แค่นี้เองทุกคน ถูกต้องมันแค่นี้เอง ต่อมาเรามา search ดูที่เราบอกก็คือ season greeting เนาะอ่ะสมมติเรา search ง่ายๆแหละค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ NCT นะคะ แล้วก็ season greeting 2021 เนาะ ก็ 2021 แล้วก็กด search อันนี้ก็จะขึ้นมา 2 อันสมมติเราสั่งของน้องดีม เราก็กดที่ reservation card มันก็จะขึ้น อันนี้เราเดานะ น่าจะขึ้นประมาณว่าเรา add ของเข้าไปในตะกร้าสินค้าแล้ว หรือว่าเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ พอกดปุ๊บ มันจะไปเขาเรียกว่าไปหน้าที่เรายืนยันออเดอร์ได้เลย สมมติลองกดอย่างนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เอาจริงๆไม่ต้องไปสนใจแล้วเราก็กดอันนี้ต่อไปเลย อ่ะ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าaddress ของเกาหลี ถ้าหน้านี้นะ จะเป็น address ของเกาหลี เราสามารถรู้ได้จากการ translate to English นี่แหละประโยชน์ของมันในตอนนี้ อันนี้อ่ะ click here to select international shipping อันนี้ต้องกด อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ เรายังไม่ได้ใส่ที่อยู่ของเรา เพราะงั้นมันก็จะไม่สามารถคำนวณได้ว่าเขาจะคิดค่าส่งเราเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เห็นไหม shipping method DHL เท่านั้นนะคะ มันจะส่งแค่ DHL เท่านั้น แล้วก็อันนี้จะบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่ 2.4 2,400 กรัม ก็คือ 2.4 กิโลนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าค่าส่งแพงแน่นอน อ่ะ ตรงนี้เราสามารถเขียนได้เลย ว่า อ่ะ ตรงนี้เลือกประเทศก็เลือกเลย Thailand แทกุนี่ โอเค อ่ะ พอมันเป็นประเทศปุ๊บ มันจะสามารถคำนวณได้เลย ก็เป็นค่าส่งทั้งหมด 24,500 วอน อันนี้ก็ขอแบบใส่แบบมั่วๆไปก่อนเนาะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ส่วนมากจะเหมือนแบบว่า ขอลองแปลดูก่อน เหมือน feel แบบว่า เราสั่งของให้ใครหรือเปล่า แล้วเราต้องการให้ใส่เป็นกล่องของขวัญ แล้วก็ต้องการให้มีแบบว่า กระดาษเป็น message ให้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีก็ติ๊กข้างหลัง 2 อันได้เลย ก็ต่อไปก็ next stage อ่ะ ตรงนี้ ที่จริงตรงนี้นะคะ ตรงอันนี้เนาะ มันเขียนว่าคูปอง ที่จริงที่หน้าเว็บมันจะมีให้คูปองเราเนาะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้กดมานะคะ มันจะมีของอาลีเนี่ยจะมีคูปองลด 3 ราคา ก็คือมีลด 2,000 วอน ลด 5,000 วอน แล้วก็ลด 7,000 วอน ซึ่งลด 2,000 วอนน่าจะซื้อ 20,000 หรือ 30,000 วอนขึ้นไปนี่แหละถึงจะใช้คูปองตัวนี้ได้ แล้วก็คูปอง 5,000 วอนต้องซื้อ 70,000 หรือเปล่า น่าจะ 70,000 วอนขึ้นไปถึงจะลด 5,000 วอนได้ แล้วก็คูปอง 7,000 วอนต้องซื้อ 90,000 วอนขึ้นไปถึงจะลดได้ ซึ่งมันไม่สามารถใช้ 3 ใบพร้อมกันได้นะคะ ต้องใช้ใบใดใบหนึ่งเท่านั้นในการลดแต่ละครั้งเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เราไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะ ถ้าเรามีออเดอร์ก่อนหน้านี้ ที่เราสะสมแต้มไว้สามารถมาแลกได้ ตรงนี้เหมือนว่ามันจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ อันนี้ขอไปแบบว่า เราไม่เคยสั่งอะไรมาก่อนเลย เราไม่มีส่วนลดเลยนะคะ อันนี้คือมาสอนวิธีการกดอย่างเดียว เพราะงั้น detail ตรงนี้ไว้คอมเมนต์ถามได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบ แต่ว่าให้ทำให้ดูก็คืออาจจะทำให้งงไปอีกเนาะ เอาเป็นว่าตรงนี้สำหรับใช้คูปอง ตรงนี้สำหรับใช้ส่วนลดที่เราซื้อออเดอร์ก่อนหน้านี้ไปมันจะมีส่วนลดเป็นแต้ม เลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องไปดูมัน อ่ะให้ทุกคนเห็นภาพ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ external point ก็คือว่าอาจจะมีเป็นสมาชิกกับ บริษัทใดบริษัทหนึ่งไหม เขาอาจจะมีส่วนลดให้ แต่ว่าเราไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตรงนี้มันจะคำนวณออกมาให้นะคะว่า สินค้าราคา 38,000 วอน เราไม่มีส่วนลด ไม่มีคูปองไว้ลดราคา หรือว่าไม่มีอะไรตรงนี้มันก็จะไม่ได้หักไปเนาะ แล้วก็ค่าส่ง delivery fee นะคะ ก็ 24,500 วอนที่มันตีมาให้ก่อนหน้านี้ ทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายก็คือ 62,500 วอนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะต้องจ่ายด้วย credit card issue overseas นะคะ ก็คือเป็น credit card ที่ issue จากต่างประเทศที่ไม่ใช่เกาหลีนะคะ ก็ให้ใช้เป็นอันนี้ แล้วเราก็สามารถกด agree แล้วเราก็ make a payment ได้เลย ตรงนี้ก็ agree to all ได้เลยค่ะ มันจำเป็นจะต้อง agree to all เลยเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้เลยว่าบัตรเราเป็นแบบไหน Visa หรือ Master อ่ะ ถึงตรงนี้เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ เราไม่สามารถใส่ให้ดูได้ แต่ว่าขอโน้ตไว้อย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ MacBook อันนี้คือประสบการณ์ตรง ใครใช้ MacBook ในการกดนะคะ ก็คือว่าพอมันเป็น Google Chrome เนี่ย เราไม่รู้ว่าทำไมนะ คือเราเคยจ่ายเนี่ยแหละ เราซื้ออย่างนี้แหละ เราซื้อของเราเราใส่บัตร เราใส่เลขบัตร เราใส่อะไรไปเรียบร้อย พอกดไปปุ๊บ มันจ่ายไม่สำเร็จ ก็เลยไปลองซื้อที่ Safari ปรากฏว่าตัดสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จ เอาเป็นว่าใครที่ใช้ MacBook กดผ่าน Google Chrome แล้วถ้าเกิดแบบว่าเงินหักบัตรไม่สำเร็จหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองสลับไปใช้ Safari ได้ เราคิดว่าคนที่ใช้ Windows หรือ PC ปกติเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเนาะหรือว่าถ้าใครมีปัญหาไงก็สามารถแชร์ปัญหาไว้ได้ เราอาจจะตอบไม่ได้หรอกแต่ว่าก็คิดซะว่า ให้รู้ว่าเอา PC ก็มีปัญหาเหมือนกันหรืออะไรอย่างงี้เนาะพอหักไปแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะก็สำเร็จมันก็จะมีอีเมลส่งมานะคะว่าเราจ่ายเงินสำเร็จแล้ว แล้วมันก็จะมีขึ้น เราสามารถเช็คได้ว่าออเดอร์สำเร็จหรือเปล่าตรงนี้ Order Delivery นี่ อันนี้เป็น Account ใหม่ไง เราไม่เคยนั่นอะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะว่า โอเคเราซื้อเมื่อไหร่ เราจ่ายเงินเมื่อไหร่ เราสามารถเช็ครายละเอียดได้ตรงนี้ หรือว่าเช็คในอีเมลก็ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่เราจ่ายเงิน ทุกครั้งที่เขาส่งของ เขาจะมีอีเมลมาแจ้งทุกครั้งนะคะ เพราะงั้นก็ใครซื้อของเว็บนี้ก็เช็คอีเมลบ่อยๆ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ ทั้งหมดของวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ เราจะพยายามเข้ามาตอบอะไรที่รู้เราจะพยายามเข้ามาตอบนะคะ อะไรที่ไม่รู้เราก็จะพยายามไปหาข้อมูลมาให้เนาะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย